สวัสดีครับ น้องๆ นิสิตการเงินทุกคน ในวิชาบริหารจัดการธนาคารพาณิชย์ เราคงเคยสงสัยกันใช่ไหมครับว่าทำไมธนาคารยักษ์ใหญ่ที่ดูเหมือนจะมั่นคง แข็งแกร่ง มีกำไรมหาศาล ถึงล้มคลืนลงมาได้ในชั่วข้ามคืน เบื้องหลังตัวเลขสวยๆ ในงบการเงิน มันมีระเบิดเวลาอะไรซ่อนอยู่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ กับหัวใจสำคัญของการบริหารธนาคาร นั่นคือความเสี่ยงด้านตลาด หรือ Market Risk
ใช่เลยค่ะ เราจะมาคุยกันแบบสบายๆ เหมือนเป็น session ติวพิเศษนอกห้องเรียนกันเลยนะคะ เราจะเริ่มปูพื้นฐานกันตั้งแต่ว่า Market Risk คืออะไรกันแน่ แล้วไปดูเครื่องมือที่ Bankers ใช้กันอย่าง Value at Risk หรือ VaR กับ Stress Testing ก่อนจะไปย้อนรอยบทเรียนราคาแพงจากวิกฤตการณ์การเงินครั้งประวัติศาสตร์ ที่เป็นตัวบังคับให้เกิดการปฏิวัติกรอบการกำกับดูแลทั้งหมดมาจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ
งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยครับคำว่าความเสี่ยงด้านตลาด พอพูดขึ้นมามันดูกว้างมากเลยครับ จริงๆ แล้วแก่นของมันคืออะไรครับ
ถ้าจะให้พูดแบบเห็นภาพเลยนะคะ มันคือความเสี่ยงที่เราจะเจ๊ง เพราะว่าราคาในตลาดมันเคลื่อนไหวสวนทางกับที่เราคาดไว้ ไม่ว่าจะเป็นราคาหุ้น อัตราดอกเบี้ย หรือค่าเงิน ซึ่งมันกระทบกับทุกอย่างที่ธนาคารถืออยู่เลยค่ะ ทั้งในงบดุลแล้วก็นอกงบดุลด้วย
พอพูดถึงสินทรัพย์ที่ธนาคารถือ ผมเคยได้ยินคำว่า trading book กับ banking book บ่อยมากเลย สองอย่างนี้มันต่างกันยังไงในมุมของความเสี่ยงครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และนี่คือจุดที่สำคัญมาก ๆ เลยในการกำกับดูแล คือลองนึกภาพธนาคารเป็นเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่นะคะ Trading Book ก็คือโซนของสด ผักผลไม้ที่ต้องรีบขายออกไปเร็ว ๆ ราคาเปลี่ยนทุกวัน มูลค่ามันเลยผันผวนสูงมาก ส่วน Banking Book ก็จะเหมือนโซนของแห้ง ปลากระป๋องที่เก็บไว้ในสต็อกได้นานๆ อย่างเช่นเงินให้สินเชื่อหรือพันธบัตรที่ธนาคารตั้งใจจะถือจนครบกำหนดอะค่ะ ความเสี่ยงด้านตลาดที่เราพูดถึงกันเนี่ย ก็จะโฟกัสไปที่เจ้า Trading Book เนี่ยแหละค่ะ เพราะมันคือส่วนที่ราคาขยับทุกวัน
อ๋อเข้าใจภาพเลยครับ เหมือนของที่ต้องรีบขายก็ย่อมเสี่ยงกว่าของที่เก็บได้นาน แล้วในโครงสร้างของธนาคารใครคือคนรับผิดชอบสูงสุดกับความเสี่ยงพวกนี้ครับ ใช่ฝ่ายบริหารความเสี่ยงโดยตรงหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่โดยตรงค่ะ รากฐานที่สำคัญที่สุดเลย ก็คือการกำกับดูแลกิจการที่ดี คนที่รับผิดชอบสูงสุดจริง ๆ คือคณะกรรมการธนาคาร หรือ Board of Directors ที่จะเป็นคนกำหนดทิศทาง แล้วก็นโยบายทั้งหมดว่า องค์กรของเราจะรับความเสี่ยงได้แค่ไหน หรือที่เรียกว่า risk appetite พอมีนโยบายลงมาแล้ว การควบคุมก็จะใช้หลักการที่เรียกว่า three lines of defense หรือปราการ 3 ด่านค่ะ
ปราการ 3 ด่าน ฟังดูเป็นโครงสร้างที่รัดกุมมากเลยนะครับ แต่ในความเป็นจริง ประการนี้มันเคยพังทลายลงมาไหมครับ มีกรณีไหนบ้างที่ทั้ง 3 ด่านเอาไม่อยู่จนเกิดความเสียหายใหญ่หลวง
และบ่อยครั้งด้วยค่ะ วิกฤตปี 2008 คือตัวอย่างที่ชัดที่สุดที่แสดงให้เห็นว่าต่อให้มีโครงสร้างนี้นะคะ แต่ถ้าด่านแรกอย่างฝ่ายจัดการมีแรงจูงใจที่จะซ่อนความเสี่ยงเพื่อสร้างกำไรระยะสั้น ด่านที่ 2 อย่างฝ่ายบริหารความเสี่ยงก็อาจจะตามไม่ทัน และด่านที่ 3 อย่างฝ่ายตรวจสอบก็อาจจะเข้ามาเจอเมื่อสายเกินไปแล้ว มันแสดงให้เห็นว่าโครงสร้างอย่างเดียวไม่พอ แต่ต้องมีวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแกร่งมากๆด้วยค่ะ
โอเคครับ พอเราเห็นภาพแล้วว่าความเสี่ยงคืออะไร และใครต้องดูแล ทีนี้มาถึงส่วนที่น่าท้าทายที่สุด เราจะวัดสิ่งที่มองไม่เห็นอย่างความเสี่ยงออกมาเป็นตัวเลขที่จับต้องได้ยังไงครับ
ในช่วงปลายทศวรรษ 1980 สถาบันการเงินยักษ์ใหญ่เริ่มพัฒนาเครื่องมือที่ปฏิวัติวงการขึ้นมาค่ะ เรียกว่า Value at Risk หรือ VAR แล้วมันก็ดังเป็นพลุแตกเลยหลังจากที่ JP Morgan เปิดตัวระบบ Risk Metrics ให้คนทั่วไปใช้ได้ในปี 1994 แนวคิดของ VAR คือการพยายามตอบคำถามง่ายๆ แต่ทรงพลังหนึ่งข้อคือ ด้วยระดับความเชื่อมั่น 99%ภายใน 1 วันข้างหน้า เราจะขาดทุนไม่เกินเท่าไหร่
ฟังดู VAR เหมือนเป็นเครื่องมือที่สมบูรณ์แบบเลยนะครับ สรุปความเสี่ยงซับซ้อนทั้งพอร์ตออกมาในเลขตัวเดียวให้ผู้บริหารเข้าใจง่าย ๆ แต่ในโลกการเงินอะไรที่ดูง่ายเกินไปมักจะมีกับดักซ่อนอยู่เสมอ จุดบอดของ VAR ที่ว่ามันดีเกินจริงนี่มันอยู่ตรงไหนครับ
ตรงประเด็นเลยค่ะ จุดบอดที่อันตรายที่สุดของ VAR คือมันไม่สามารถวัดความเสี่ยงในสถานการณ์ที่เลวร้ายสุดขั้วได้ดี หรือที่เรียกว่า tail risk ค่ะ VAR ที่ 99%บอกเราว่าใน 100 วันจะมี 99 วันที่เราขาดทุนไม่เกิน 100 ล้านบาท แต่มันไม่ได้บอกเราเลยค่ะว่าใน 1 วันที่เหลือที่มันซวยขึ้นมา เราจะขาดทุนเท่าไหร่ อาจจะแค่101ล้าน หรืออาจจะล้มละลายไปเลยที่ 1,000 ล้านก็ได้
อ๋อ เหมือนมันบอกแค่ขอบเขตของสถานการณ์ปกติ แต่ไม่ได้บอกว่าถ้านอกขอบเขตไปแล้ว เหวมันลึกแค่ไหน
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ และนั่นคือที่มาของเครื่องมืออีกตัวที่เข้ามาอุดช่องโหว่นี้ นั่นก็คือ stress testing หรือการทดสอบภาวะวิกฤต แนวคิดของมันก็คือเลิกคิดถึงวันปกติ แล้วมาจำลองวันที่เลวร้ายที่สุดกันดีกว่า คำถามที่ stress testing พยายามจะตอบก็คือ ถ้าเกิดวิกฤตแบบ Black Monday ปี 1987 ที่ตลาดหุ้นตก 20%ในวันเดียว หรือวิกฤตต้มยำกุ้งขึ้นมาอีกครั้ง พอร์ตของเราจะเสียหายแค่ไหน แล้วเรามีเงินกองทุนพอจะรอดตายหรือเปล่า มันคือการซ้อมรับมือกับหายนะล่วงหน้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเรามาดูตัวอย่างจริงจากประวัติศาสตร์กันเลยดีกว่าครับ วิกฤตในอดีตมันสอนอะไรเราบ้างเกี่ยวกับเครื่องมือวัดความเสี่ยงพวกนี้
บทเรียนแรกที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ มาจากวิกฤต Black Monday ปี 1987 และวิกฤตรัสเซียกับการล่มสลายของกองทุน LTCM ในปี 1998 วิกฤตเหล่านี้เป็นเหมือนการปลุกให้โลกการเงินตื่นจากฝันเลยค่ะ มันแสดงให้เห็นความจริงที่น่ากลัวว่าค่าสหสัมพันธ์หรือ correlation ที่เราเรียนกันในตำรา ว่าช่วยกระจายความเสี่ยงได้น่ะ มันสามารถพังทลายลงได้อย่างสิ้นเชิงในภาวะวิกฤต
เดี๋ยวนะครับ หมายความว่าสินทรัพย์ที่เราคิดว่าจะเคลื่อนไหวสวนทางกันเพื่อคานความเสี่ยง พอถึงวันวิกฤต มันกลับดิ่งลงเหวไปพร้อม ๆ กันหมดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเลย ปกติเราอาจจะคิดว่าหุ้นกับพันธบัตรจะไปคนละทาง แต่ในวันวิกฤตทุกคนแห่กันขายทุกอย่างทำให้ทุกสินทรัพย์ราคาดิ่งลงพร้อมกันหมด โมเดล VAR แบบดั้งเดิมที่อิงกับข้อมูลในภาวะปกติเลย ตาบอดมองไม่เห็นความเสี่ยงนี้ นี่คือบทเรียนแรกที่ทำให้คนเริ่มหันมามอง stress testing อย่างจริงจังค่ะ
แล้วบทเรียนครั้งใหญ่ที่สุดที่ทุกคนจำได้ดีอย่างวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ปี 2008 ล่ะครับ นั่นน่าจะเป็นเหมือนข้อสอบ final ของระบบวัดความเสี่ยงแบบเก่าเลยใช่ไหมครับ
เป็นข้อสอบที่สอบตกกันทั้งโลกเลยค่ะ วิกฤตปี 2008 เผยให้เห็นจุดอ่อนร้ายแรงของกรอบการกำกับดูแลบาเซล 2 2 ข้อใหญ่ ๆ เลย ข้อแรกคือเรื่อง Trading Book กับ Banking Book ที่เราคุยกันตอนต้น มันดันขึ้นอยู่กับเจตนาของธนาคาร ซึ่งมันจับต้องไม่ได้เลย
โห แค่เรื่องการย้ายสมุดไปมานี้ก็ช่องโหว่ใหญ่แล้วนะครับ มันเหมือนกับการเล่นซ่อนหาเรื่องภาษีเลย
ใช่เลยค่ะ มันคือการทำ regulatory arbitrage สมมติว่าของที่เก็บในโกดังค้าขายหรือ trading book ต้องสำรองเงินกองทุนแพงกว่าของที่เก็บในโกดังเก็บยาวหรือ banking book ธนาคารบางแห่งก็แอบย้ายสินทรัพย์เสี่ยงๆ ไปซ่อนไว้ใน banking book เพื่อจะได้สำรองเงินกองทุนน้อยลง ซึ่งนี่คือช่องโหว่ใหญ่ที่วิกฤตปี 2008 เปิดโปงออกมา แล้วยังมีปัญหาข้อที่ 2 คือ แบบจำลอง VAR มันไม่สามารถจับความเสี่ยงด้านเครดิตที่ซ่อนอยู่ในตราสารหนี้ซับซ้อนอย่าง CDO ที่เป็นต้นตอของวิกฤตได้เลย ผลลัพธ์ก็คือ วิกฤตครั้งนั้นนำไปสู่การปฏิรูปกฎระเบียบครั้งใหญ่ และทำให้ stress testing กลายเป็นเครื่องมือภาคบังคับ โดยเฉพาะในสหรัฐที่ออกโครงการ SCAP มาทดสอบเลยว่าธนาคารใหญ่ ๆ มีเงินกองทุนพอจะรอดตายจากวิกฤตจริง ๆ หรือไม่
แล้วหลังจากปี 2008 มีกรณีศึกษาล่าสุดที่ตอกย้ำบทเรียนอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ เหมือนความเสี่ยงมันไม่ได้หยุดนิ่งเลย
มีค่ะ แล้วมันแสดงให้เห็นว่าสนามรบของความเสี่ยงมันเปลี่ยนไปแล้ว เหตุการณ์ Dash for Cash ตอนโควิดระบาดใหม่ๆ ในปี 2020 และวิกฤต LDI ในอังกฤษ สิ่งที่น่าสนใจคือวิกฤตทั้งสองครั้งนี้ มีต้นตอมาจากสถาบันการเงินที่ไม่ใช่ธนาคาร หรือ NBFIs อย่างพวกกองทุนรวมหรือกองทุนบำเหน็จบำนาญค่ะ
แปลว่าความเสี่ยงมันไม่ได้อยู่แค่ในกำแพงของธนาคารอีกต่อไปแล้วสิครับ
ถูกต้องค่ะ มันแสดงให้เห็นว่าระบบการเงินทุกวันนี้เชื่อมโยงกันซับซ้อนมาก ความเสี่ยงสามารถส่งผ่านมายังระบบธนาคารได้ผ่านช่องทาง สภาพคล่อง เมื่อ NBFIs เหล่านี้ต้องการเงินสดพร้อม ๆ กัน มันก็สร้างแรงกดดันมหาศาลมาที่ธนาคารทำให้เห็นว่าการมองแค่ความเสี่ยงของตัวเองไม่พออีกต่อไป แต่ต้องมองภาพรวมของทั้งระบบนิเวศทางการเงินด้วยค่ะ
โห ฟังแล้วมันเป็นการวิ่งไล่จับความเสี่ยงที่ไม่เคยจบสิ้นเลยนะครับ หลังจากผ่านบทเรียนราคาแพงมาทั้งหมดนี้ แล้วทุกวันนี้คัมภีร์ในการจัดการความเสี่ยงด้านตลาด มันหน้าตาเป็นอย่างไรครับ
มันเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะ การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดคือการปลดระวาง VaR จากการเป็นเครื่องมือหลัก แล้วเปลี่ยนไปใช้เครื่องมือที่เหนือกว่าอย่าง expected shortfall หรือ ES ภายใต้กรอบบาเซล 3
Expected shortfall มันดีกว่า VaR ที่ว่าอันตรายนักหนาอย่างไรครับ
คือที่น่ากลัวของ VaR คือมันเหมือนสัญญาณเตือนไฟไหม้ที่บอกแค่ว่ามีไฟไหม้แต่ไม่บอกว่าบ้านจะวอดทั้งหลังหรือแค่ถังขยะไหม้ แต่ expected shortfall หรือ ES มันบอกเลยว่า ถ้าไฟไหม้ทะลุสัญญาณเตือนขึ้นมาจริง ๆ โดยเฉลี่ยแล้วคุณจะเสียบ้านไปครึ่งหลัง มันตอบคำถามที่ VaR ตอบไม่ได้ว่า ถ้าหากเกิดการขาดทุนจนทะลุระดับ VaR ไปแล้ว ค่าเฉลี่ยของผลขาดทุนในสถานการณ์เลวร้ายเหล่านั้นจะอยู่ที่เท่าไหร่ มันบังคับให้ธนาคารต้องคิดถึงความเสียหายที่แท้จริงในวันที่เลวร้ายที่สุด ไม่ใช่แค่ขอบเขตของวันปกติค่ะ
ชัดเจนมากครับ เป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่เลย แล้วนอกจากการเปลี่ยนเครื่องมือวัด มีอะไรอีกไหมครับ
มีอีก 2 เรื่องใหญ่ ๆ ค่ะ 1 คือการคุมเข้มการใช้แบบจำลองภายในของธนาคาร หรือ internal models approach ไม่ใช่ว่าใครอยากจะสร้างโมเดลสวย ๆ มาเพื่อโชว์ว่าตัวเองเสี่ยงน้อยก็จะทำได้ง่าย ๆ อีกต่อไปแล้ว ต้องผ่านการตรวจสอบที่เข้มงวดมาก 2 คือการใส่ใจในเรื่องที่เคยมองข้าม นั่นคือความเสี่ยงด้านสภาพคล่องหรือ market illiquidity
หมายความว่าเราจะคิดง่าย ๆ ไม่ได้แล้วใช่ไหมครับว่า อยากจะขายสินทรัพย์ตัวไหนก็ขายได้ทันทีในตลาด
ใช่ค่ะ กรอบการทำงานใหม่ได้ไม่ได้มองแค่ 10 วันเหมือนเดิม แต่กำหนดสิ่งที่เรียกว่า liquidity horizon หรือขอบฟ้าสภาพคล่องที่แตกต่างกันตามประเภทสินทรัพย์ เพื่อสะท้อนความจริงที่ว่าสินทรัพย์บางอย่าง เช่น หุ้นกู้นอกตลาด มันไม่สามารถขายออกไปได้ง่ายๆใน 10 วันเหมือนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ การคำนวณเงินกองทุนจึงต้องสมจริงมากขึ้น เลยคำนึงถึงระยะเวลาที่ต้องใช้ในการขายสินทรัพย์แต่ละประเภทด้วยค่ะ
ฟังมาทั้งหมด สรุปได้ว่า เส้นทางการวัดความเสี่ยงด้านตลาด ก็คือการเรียนรู้จากความผิดพลาดครั้งแล้วครั้งเล่าในอดีตนะครับ จากโมเดลง่ายๆ ที่มีช่องโหว่สู่เครื่องมือที่ซับซ้อนและพยายามมองให้รอบด้านมากขึ้น และตระหนักเสมอว่าไม่มีเครื่องมือใดที่สมบูรณ์แบบ100%การจัดการความเสี่ยงจึงเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ที่ต้องพัฒนาอยู่ตลอดเวลาจริง ๆ ครับ
ถูกต้องที่สุดค่ะ และอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสำหรับว่าที่นักการเงินรุ่นใหม่อย่างน้องๆทุกคนนะคะ ในยุคที่เทคโนโลยีอย่าง AI และ Machine Learning กำลังเข้ามาช่วยสร้างแบบจำลองทางการเงินที่ซับซ้อนและแม่นยำขึ้นมาก หรือที่เรียกว่า SupTech มันอาจจะเป็นวิวัฒนาการขั้นต่อไปของการวัดความเสี่ยง แต่ในขณะเดียวกัน มันก็อาจจะสร้างความเสี่ยงรูปแบบใหม่ที่น่ากลัวกว่าเดิมที่เรียกว่า black box risk หรือความเสี่ยงจากกล่องดำที่เราไม่เข้าใจตรรกะเบื้องหลังการตัดสินใจของมัน คำถามก็คือ พวกเราจะเตรียมพร้อมรับมือกับความเสี่ยงที่มาจากเครื่องมือจัดการความเสี่ยงของเราเองได้อย่างไร นี่คือโจทย์ใหญ่ที่รอคนรุ่นใหม่มาหาคำตอบค่ะ